กลับเข้าสู่ช่วงที่สองครับของรายการ True Insider
ใช่แล้วค่ะ พี่พุทธค่ะพี่พุทธทราบไหมว่าตอนนี้สาวกของวง Big Bang เนี่ยเขากำลังรอลุ้น
ลุ้นอะไรครับ
ลุ้นให้วงเนี้ยเขาออกเพลงออกมาใหม่ค่ะ เพราะว่าเขาหายไปถึง สาม ปีเลยทีเดียวที่ไม่ได้ออกซิงเกิลเลย
พูดนานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นานมากเลยค่ะ
ไปเป็นทหารกันหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่พุทธอันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปขยายพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
Hey yo, Charles, drop it on me.
กลายเป็นกระแสข่าวที่ทำให้แฟนคลับสาวก วี ไอ พี กรี๊ดกราดเป็นอย่างมากสำหรับข่าวคราวของศิลปินฮิปฮอปอันดับหนึ่งของเกาหลีอย่างวง Big Bang ที่ปล่อยให้แฟนคลับต่างรอแล้วรอเล่ารอมานานแสนนานกว่า สาม ปี กับผลงานเพลงอัลบั้มใหม่ของทั้ง ห้า หนุ่ม ล่าสุดการรอคอยของแฟนๆกำลังจะสิ้นสุดแล้วค่ะ เมื่อทางต้นสังกัด วาย จี Entertainment ได้ปล่อยข้อความปริศนาขึ้นมาบนเว็บไซต์ว่า Who Next พร้อมกับตั้งเวลานับถอยหลัง การเปิดตัวศิลปินเบอร์ต่อไปที่กำลังจะมีผลงานใหม่ ซึ่งณตอนนั้นแฟนๆก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะต่างก็เฝ้ารอลุ้นว่าจะเป็นใคร จะเป็นศิลปินที่ทุกคนเฝ้ารอคอยอย่างวง Big Bang หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นวงบอยแบนด์น้องใหม่ ที่กำลังรอเดบิวต์อย่างวง iKON หรือเปล่า
약속했지만 지켜주지 못해 미안해. 왜 이리 늦었는지 설명해줄게 전부.
และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงทาง วาย จี ก็ประกาศคอนเฟิร์มออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่า Big Bang กำลังจะ comeback ผลงานเพลงอัลบั้มใหม่ในเร็ววันนี้แน่นอน ถือว่าเป็น comeback ในรอบ สาม ปีเลยก็ว่าได้ค่ะ หลังจากที่ออกอัลบั้มล่าสุดเมื่อ สาม ปีก่อนกับอัลบั้ม Still Alive ที่สร้างปรากฏการณ์เพลงแดนซ์สนั่นเมืองที่โด่งดังไปทั่วทั้งเอเชียกับเพลง Fantastic Baby
Fantastic, baby.
ที่เรียกว่าดีกรีความดังของเพลงนี้ไม่ได้ลดน้อยลงเลยตลอด สาม ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับข่าวฮอตสดๆร้อนๆที่ทวีคูณเพิ่มความฟินมากขึ้นอีกหลายเท่า เพราะต้นสังกัดและสมาชิกในวง Big Bang ต่างเปิดตัวภาพโปสเตอร์คอนเสิร์ต World Tour Big Bang สองพันสิบห้า World Tour in Seoul with Never ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก เมษายนนี้จากนั้นพวกเขาก็จะเริ่มตระเวนทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลก สิบห้า ประเทศ รวม เจ็ดสิบ รอบการแสดง โดยคาดว่าจะมีแฟนเพลงเข้าชมมากกว่า หนึ่ง ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ Big Bang ถือได้ว่าเป็นศิลปินที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก มีสไตล์เพลงที่ทันสมัย แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด พวกเขาได้เคยรับเลือกให้เป็นตัวแทนทวีปเอเชีย และสามารถคว้ารางวัล Best Worldwide Act จากเวทีงานประกาศรางวัลระดับโลกอย่าง เอ็ม ที วี Euro Music Awards มาให้แฟนๆ ได้ภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก เพราะ Big Bang ถือเป็นวงดนตรีวงแรกจากทวีปเอเชียที่ได้รับรางวัลสุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ
Family, thank you, M T V, we love you.
이 거리 완전 난리야. 사람들 사이는 남이야.
มาต่อกันที่ข่าวคราวความฮอตประหลอดแตกของบอยแบนด์ที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้อย่าง เอ็กโซ กันค่ะ ที่เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา พวกเขาได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงไตเติ้ล Call Me Baby จากอัลบั้มเต็มชุดที่สอง Exodus ผ่านทาง YouTube ปรากฏว่ายอดวิวเพลงนี้ก็มีมากถึง หกจุดสี่ ล้านครั้ง หลังจากที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอไปได้เพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนี้ทางต้นสังกัดยังได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอผ่านทางเว็บออนไลน์ชั้นนำของจีน สาม แห่ง ซึ่งก็สามารถทำยอดวิวได้มากกว่า หกจุดแปด ล้านครั้งเลยทีเดียวค่ะ ความฮอตของหนุ่มๆยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะ เอ็กโซ ยังเตรียมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นอีกครั้ง กับยอดจองอัลบั้ม Exodus ก็ทะยานไปแตะหลักครึ่งล้านได้แล้วณขณะนี้ โดยหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าอัลบั้มเต็มชุดที่สองของพวกเขาจะสามารถทำยอดขายได้เกิน หนึ่ง ล้านก๊อปปี้อย่างแน่นอน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ เอ็กโซ ก็เคยสร้างความฮือฮาให้กับวงการเพลง กับอัลบั้มเต็มชุดแรก เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ที่มีเพลงฮิตติดหูมากมายทั้ง Wolf Glow และเพลง Overdose สามารถทำยอดขายได้เกิน หนึ่ง ล้านก๊อปปี้ได้เป็นวงแรกในรอบ สิบสอง ปีของวงการเพลงเกาหลีใต้ และที่สำคัญเลยก็คือทันทีที่ปล่อยอัลบั้ม Exodus ผ่านทาง iTunes พวกเขาก็สามารถคว้าอันดับหนึ่งในอัลบั้มชาร์ต iTunes ได้ถึง สิบเอ็ด ประเทศคือ ญี่ปุ่น ฮ่องกง ไต้หวัน สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ เวียดนาม บรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย คาซัคสถาน และประเทศไทยได้อีกด้วยค่ะ
โอ้โห บางวงนี่เยอะจนเลือกไม่ถูกกันนะฮะน้องต๊อ
ดูเพลินๆค่ะ
ดูเพลินๆ
<laughs> ดูเพลินๆค่ะ
โอ้โหเขาเรียกว่าอาหารตาสำหรับคุณผู้หญิงเขา อ่าว่ากันไปนะครับ